ศาลแห่งแรกของพระเจ้ากรุงธนบุรีมหาราช ศาลของพระเจ้าตากสิน ณ วัดหงส์รัตนาราม กรุงเทพมหานคร สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่สักการะแห่งแรกในดินแดนสยามครับผม วัดหงส์รัตนาราม ตั้งอยู่ ณ ฝั่งธน เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย ซึ่งต่อมาพระเจ้าตากสินได้สถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานี พระองค์ได้มาบูรณปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่ ให้กลายเป็นวัดสำคัญในเขตวังหลวง วัดแห่งนี้พระองค์มักจะมาเจริญกรรมฐานอยู่บ่อยครั้ง ตามตำนานเล่าว่า หลังจากมีการประหารชีวิตพระเจ้าตากสิน บริเวณป้อมวิชัยประสิทธิ์ ก็มีหลวงจีนเดินนำขบวนพระบรมศพผ่านวัดหงส์แห่งนี้ โดยมีอีกคนหนึ่งถือพานนองพระโลหิต ในขณะนั้นหันกลับไปมองยังโบสถ์ของวัดหงส์ มองเห็นพระเจ้าตากยืนกอดอกมองอยู่ จึงทำให้ตกใจ จนทำพานรองพระโลหิตหล่นลงจากมือ หลังจากนั้นก็ได้มีการนำดินที่มีการเปื้อนพระโลหิตของพระเจ้ากรุงธน นำมาปั้นเป็นรูปของพระองค์ แล้วตั้งศาลพระเจ้าตากสินขึ้น ณ บริเวณตำแหน่งนี้ โดยสร้างเป็นศาลไม้ ซึ่งต่อมาศาลไม้ได้ชำรุดทรุดโทรมลง ทางวัดหงส์รัตนาราม กองทัพเรือกทม และคณะศรัทธาได้ช่วยกันสร้างศาลขึ้นมาใหม่ เป็นศาลปูน อยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับศาลเดิมที่เป็นศาลไม้เก่า